ตัวหนึ่ง
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้นะครับลุงจักพายาว สิพาไปใส่เบ็ดพี่น้องนี่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศย่ำกลางคืนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปใส่เบ็ดพร้อมแล้วนี่ได้ยี่สิบกว่าหลังนะครับ อุปกรณ์เฮากะ
อืม
เตรียมพร้อมพี่น้อง
เอา มาดิ
นี่ มีไฟ <laughs> เทสไฟกันอ่า โอเค หมายเฮากะนี่แหละครับตามธงไห้ธงหน้าพี่น้อง ตามธงไห้ธงหน้าเลาะโคกหนองนาสวนศิลป์เฮานี่แหละนะครับ ไปหมานบ่หมานเดี๋ยวไปชมกันเลย นี่พี่น้อง เมื่อนี้เฮาสิได้เหยื่อขี้กระเดือน <laughs> เฮากุดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยพี่น้อง
นี่มาทางนี้
ไปทางไหน เฮาเฮ็ดไม้ไว้แล้วนะครับ ไม้ไว้ นี่พี่น้องหลังแรก หลังแรกเข้ากับสิมาใส่ไว้หมอง ขี่กระเดือนพี่น้อง ขี่กระเดือนใหญ่ เบ็ดกันน้อยๆจักสิเป็นยังไงดอกนี่ นี่เหยื่อขี่กระเดือน
ยาวเกิน
นี่ เดี๋ยวหมานบ่หมานยังไงจังมาเบิ่งกันนะครับ มาหลังต่อไป ครับนี่อีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวสิมาใส่ไว้ มองนี้ก็ นี่เป็นแปลนพี่น้อง นี่เป็นแปลนมองน้ำเฮาพังลง เป็นตะลุด <laughs> ฮะ นั่นพี่น้องดินเดวๆอยู่นั่นนะ ไป นี่พี่น้อง จื้อไว้เด้อใส่หมองใดเนี่ย กลางคืนครับมื้อนี้มามาเด็กพี่น้อง ก็เลย มาใส่ เด็กจักหน่อย <laughs> มดลวดน้ำ มดลวดน้ำหมด นี่ อ่ะมองนี้เป็น ยังเป็นแปลน ลองเบิ่งครับเหยื่อขี่กระเดือนมื้อนี้สิเป็นยังไง อ่ะ
แล้วนี่ใส่ถามเลย เฮ้ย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 ต้นไม้
พี่น้องเหยื่อขี่กระเดือน เบ็ดหน่อยเนาะ
อืม
เบ็ดหน่อยพี่น้องเบ็ดหน่อยนี่ ก็เสียบได้ยังซี่แหละนี่ อ่ะตัดชอบอ่า นี่ <laughs> อ่ะหมานบ่หมานก็จังมาเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะ นี่บ่ นี่ นี่เหยื่อขี้กระเดือน
ยุงเยอะ
ครับ เอาจังสีเลย
เฮ้ยยาวเกินมัน บ่แม่นปลาคอใหญ่
หลอนง่ายเด้อ
มันบ่แม่นปลาคอใหญ่
จักสีทู่ที่ว่าปลาคอใหญ่ปลาคอน้อย
เอาเหยียบ ต้น
ตอนนี้ก็ เหลืออยู่สิบหลังพี่น้อง <laughs> มาเด็กมื้อนี้นะครับรอบเด็ก นะครับเดี๋ยวไปต่อกันครับ
มันก็มันก็บ่หนีอ่ะนะ จัก
ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทั้งหมดก็ยี่สิบสามหลัง <laughs> เดี๋ยวอีกจักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิงว่าสิเป็นจังไดนะครับ หุ่นอยู่น้ำทง <laughs> ยามเหมิดขึ้นล่ะครับมื้อนี้เดี๋ยวจังไปรุ่นกันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปยามน้ำกันนี่ <laughs> เตรียมถุง <laughs> สิมานบ่มานนะครับไปเบิงกันเลยพี่น้อง ไป นี่พี่น้องนี่ หลังแรกพี่น้อง หลังแรก ปลาคอปลาคอพี่น้อง พุ่น พุ่นเบิ้งพุ่นดึบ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 อยู่พุ่น พุ่นพี่น้อง <laughs> เอาหมาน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  อยู่บ่อยู่บ่ เอออยู่พี่น้องอยู่ มาแล้วหลังแรกแหกหมานพี่น้องนี่ <laughs> หลังแรกแห้งหมานเออ แต้มแรกมาแล้วพี่น้องแต้มแรกนี่ปลาคอ นี่ครับเหยื่อขี่กระเดือนเฮา ได้แล้ว <laughs> น่าน นะใส่ไว้อีกพี่น้อง ใส่ไว้อีกใส่ไว้อีก ตัดเครื่องเลย ตัดเครื่องสิ ใส่ไว้ พี่น้อง ไป ต่อ <laughs> ปิดไว้ยัง ตรงไหนอีกครับ นี่ป่ะ ลึกๆนะ ไม่ลึก หลังนี้เป็นไหน โอ้เหยื่อยังอยู่ครับพี่น้อง ปุ่นปลาเพิ่นนอนเล็ดๆเฝ้าเหยื่ออยู่พุ่น <laughs> ปุ่นพี่น้อง ปลา <laughs> ไปไปต่อครับ นี่พี่น้องยามมาหลายหลังแล้ว <laughs> บ่ใครหมานครับมื้อนี้ สงสัย อีเกิ้งออกพี่น้องเดือนหงายพุ่น หลังนี้เป็นไหน ไหน ลองใกล้ๆเบิ่ง อ่าเหยื่อยั่งพี่น้องเหยื่อยั่งคือเก่า บ่หมานปานไหนครับมื้อนี้ เฮาก็สิใส่ไว้จังซี่ละ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับจังมายามพี่น้อง เพราะว่านี่ก็เดึกแล้วตีหนึ่งแล้วพี่น้อง อ่ะ กะ โอเคนะครับมื้อนี้บ่หมานพี่น้อง ได้ตัวเดียวคืนนี้ <laughs> นี่ ได้ปลาคอตัวเดียว เพราะว่าเฮามาใส่กะเด็กพี่น้อง เวลาขณะนี้ก็ตีหนึ่งแล้วกะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมายามนะครับทีเดียวมากู้ไปเลยนะครับ ว่าสิหมานบ่หมาน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ